สวัสดีค่ะนมเย็น สวัสดีค่ะอุ๋งอิง ทำอะไร เมื่อกี้เขามานั่งฟังนกเขาขันค่ะ นั่งอยู่ดีๆก็หล่นตุ๊บลงมาอย่าไปยื้อ แล้วก็หัวทิ่มลูกนกเขาขันอยู่นู่นต้นไม้ข้างวัดนู่น ก็จะหูดีแท้เนาะ เลี้ยงแล้วตอนน้อยๆเนาะ เอ้ยทำอะไรลูกไม่มีอะไรดีเลยตั้งแต่มีเธอเข้ามาสองคนเนี้ย อุ๋งอิงกับนมเย็นเนี้ย ไปทำอะไรไม่เอานะลูก โอ้ดูท่าเขาเหยียดเอ้า เอานั่งดู จะทำอะไรอะเหรอฮะ ไอ้ลาจะทำอะไร ลานมเย็นจะทำอะไรโอ้ย ขาดหมด อุ๊ยมายิ้มกันอย่าตบแม่นะ ตบ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ตบแม่ด้วยลูกอ่ะเอ้ยลูกก็ได้ ทำอะไรล่ะเอ้ามองอะไรลุกมาดิ ลุกมา พ่อดูลูกนะ พ่อเขาเข้ามาก็นึกว่ามองเท้าเขาได้ยินเสียงอันพูดอะ ที่มัดผมถุงเท้า ไปหาจกมาเล่นหมดดูเขากินข้าวเก่งๆเขาเห็นพ่อเขาเข้ามา ไปให้พ่ออุ้มเอาพ่ออุ้มหน่อยพ่อ พ่ออุ้มหน่อยพ่ออุ้มหนูหน่อยพ่อก็ลีลาพ่ออย่าลีลาพ่ออุ้มหนู พ่อหอมด้วยพ่อ
จุ๊บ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 
พ่อหอมหนูหน่อยพ่อหอมหน่อยพ่อกอดหนูหน่อย
อ่ะจุ๊บนะ จุ๊บนะจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ
อุ้งอิงเขาไม่ให้พ่อจูบนะ ไม่ให้พ่อจูบ เขาให้พี่หนูเทียนเขาจะกอดพี่หนูเทียนไว้เลยเนี่ยเห็นไหม นะพ่อเขาอุ้มขึ้นมาเนี่ย นะได้ยินเสียงพ่อไม่ได้จะวิ่งมาให้อุ้มค่ะเพื่อนๆเวลาแม่ไปส่งพี่หนูเทียนมาแม่เรียกนะเขาจะรู้แล้วนะ
ยิงหนักกว่า
แย่แย่เขาเรียกอ่ะ แย่แย่เขาได้ยินแต่น้องพิงไม่กล้าปล่อยค่ะกลัวน้องพิงมา
ไหนดูดิดูดิ
เขาไม่ให้จูบ
ยันเลย
เขาไม่เหมือนนะเขาไม่เหมือนนมเย็นนมเย็นเขาอารมณ์ดี อุ้งอิงเขาจะเลือกค่ะถ้าไม่ใช่พี่หนูเทียนไม่ให้หอมเขาไม่ให้พ่อเขาหอม แต่กับแม่เขาให้หอมกับพี่หนูเทียนน่ะแม่ เขาจะมาหาแม่อันนี้ให้หอมหมดเนี่ยนี่ไม่เลือก นี่นะ เอ้ย เขามาหาถุงเท้าไปเล่นโอ้ยเนี่ยไปเอามาจากไหนเนี่ยขอโทษนะคะเพื่อนๆ ไม่อยากจะพาโอ้วางแล้วมากินข้าวแล้ว ไหนคะ
อ้าวมานอนเฝ้านี่เหรอ
โอ้ยฝนตกแม่ไอเลย
มานอนเฝ้านี่เหรอ
อยู่ก็ได้พูดได้คุย กับลูกๆค่ะเพื่อนๆนะคะ คุณอาพ่อเขาวิ่งไปเล่นกับ น้องพริ้งแล้ว เดี๋ยวพาไปดูสิ น้องพริ้งมาโอ้ยเห็นไหมคะเพื่อนๆเปิดไม่ได้เดี๋ยวน้องเขาจะออกทาง <laughs> เห็นตาน้องพริ้งไหมคะเพื่อนๆไม่ได้เปิดไม่ได้เดี๋ยวลูกน้องอายนี่เห็นไหมเปิดไม่ได้ค่ะ
เออน้องว่ายังไม่ดูอะไรอยู่เนี่ย
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยค่ะเห็นไหมคะ ขอโทษค่ะสวัสดีนะคะ